คือถ้าวันนี้นะครับ พระเจ้าไม่ได้ทำอะไรให้กับชีวิตของผมเลยนะสิ่งหนึ่งที่ผมยังจะขอบคุณพระเจ้าอยู่คือขอบคุณที่พระเจ้าไม่ทำให้สิ่งร้ายๆเกิดขึ้นในชีวิตของผมขอบคุณที่พระเจ้าหยุด ไม่ให้สิ่งร้ายเกิดขึ้นในชีวิตของผมเหมือนกับที่พระเจ้าหยุดไม่ให้ซาโลเนี่ยไปทำร้ายคนของพระเจ้า ซาโลในขณะที่เขาเดินทางไปดามัสกัสเนี่ย พระเจ้าหยุดในวันนี้นะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าขอบคุณพระเจ้า สำหรับบ้านใหม่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสุขภาพใหม่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการศึกษาใหม่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความสัมพันธ์ใหม่ๆท่านอยากจะขอบคุณพระเจ้าเท่าไหร่ผมยินดีด้วยกับสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับท่านนะฮะแต่วันนี้ผมอยากจะตะโกนโห่ร้องขอบคุณพระเจ้าไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าทำให้กับผมแต่สิ่งที่พระเจ้าไม่ทำให้กับผมหรือพระเจ้าหยุดไม่ให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของผม ผมสามารถใช้เวลาได้เป็นทั้งวันทั้งคืนที่จะขอบคุณพระเจ้าถึง อดีตที่พระเจ้าไม่ทำให้เกิดขึ้นคนคนนี้ที่เราไม่ได้ไปคบค้าสมาคมด้วยพระเจ้าหยุดความสัมพันธ์นั้นไว้เราขอบคุณที่พระเจ้าหยุดรถคันนั้นที่ก่อนที่มันจะเข้ามาพุ่งชนเราจะทำลายของพระเจ้าพระเจ้าหยุดมันไว้มันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับถ้าวันนี้พระเจ้าเนี่ยไม่ทำอะไรกับผมเลย ผมก็ยังจะโมทนาขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่พระเจ้าไม่ทำให้มันเกิดขึ้นกับผม พระเยซูมาหาเปาโลนะฮะแล้วบอกว่า ซาโล ซาโล ท่านเป็นใคร ท่านชื่ออะไร ทำไมเรามองไม่เห็นอะไรท่านเป็นใคร เราคือเยซู คนที่เจ้าข่มเหง ใครนะครับเยซูผมไม่รู้จักท่าน เราคือเยซู คนที่เจ้าข่มเหง คำถามก็คือว่าทำไมพระเยซู ถึงบอกเปาโลว่าเราคือเยซูคนที่เจ้าข่มเหงทั้งที่เยซูกับเปาโลไม่เคยเจอกัน เยซูกับเปาโลไม่เคยคุยกันด้วยซ้ำ แล้วเปาโลทันไปข่มเหงเยซูตอนไหนกันฮะ นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าเมื่อคนของพระเจ้า กำลังจะถูกรังแกหรือกำลังโดนรังแกอยู่เหมือนคริสเตียนในสมัยนั้นที่โดนซาโลรังแกเนี่ย ผู้ที่ทำร้ายคนของพระเจ้าเนี่ยไม่เพียงแต่ทำร้ายคนของพระเจ้าเท่านั้นแต่เขาได้ทำร้ายพระเจ้าโดยตรง นั่นหมายความว่าสงครามที่เรากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้การที่เรารู้สึกว่าโดนทรีตไม่แฟร์ตอนนี้เนี่ย มันหมายความว่า สงครามนี้ไม่ใช่สงครามของเราแต่มันเป็นสงครามพระเจ้าพระเจ้าจะสู้สงครามนี้แทนเรานั่นหมายความว่าเรามี backup คือพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก back up เราในยามยากลำบาก back up เราในขณะที่เรารู้สึกว่าเราโดน treat ไม่แฟร์นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนของพระเจ้ากำลังโดนโจมตีพระเจ้าเองนำมันมาเป็นเรื่องส่วนตัวของพระองค์เพื่อที่จะแก้แค้นแทนเรานั่นหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องตอบแทนความชั่วหรือคนชั่วหรือคนไม่ดี ด้วยตัวของตัวเราเองเพราะว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ต่อสู้แทนเรา